สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนึงนะครับ กับช่วง Coffee Time with Bread นะครับ กับผมวุฒิไกร ดวงสว่างนะครับ ในหัวข้อใหญ่นะครับ ที่พูดถึงเรื่องราวพระคัมภีร์ที่มีน้อยแต่ก็มีนะนะครับ นอกจากเรื่องราวของขนมปัง5ก้อนกับปลา2ตัว เรื่องราวของ โยเซฟหนุ่มช่างฝัน เรื่องราวของ ขนมปังและน้ำมันตลอดหน้าแล้ง ของหญิงชาวสาเรฟัตเรื่องของน้ำมันที่เทออกจากขวดขวดเดียวจนเต็มทุกภาชนะนะครับของหญิงม่ายภรรยาของผู้รับใช้ที่เสียชีวิตลง วันนี้ครับข้าพเจ้าอยากจะ เสนอหัวข้อนี้ครับหัวข้อสั้นๆที่ชวนคิดครับคือเรื่องราวอะไรแต่ข้าพเจ้าเชื่อว่าเรื่องนี้ทุกท่านต้องตอบได้อย่างแน่นอนนะครับ กินอะไรกินอะไรคือกินมานา นึกออกใช่ไหมครับว่าคือเรื่องราวไหนนะครับ อพยพบทที่16ข้อที่4ครับกล่าวไว้ว่า แล้วพระยาเวห์ตรัสกับโมเสสว่า นี่แน่เราจะให้อาหารตกมาเหมือนฝนจากท้องฟ้า ทุกๆวันนี้ครับเราหลายๆคนประสบปัญหาใช่ไหมครับว่าไม่รู้จะกินอะไรนะครับเพราะว่าโลกปัจจุบันนี้มีอาหารมากมายหลายประเภทนะครับเยอะไปหมดเลยนะครับเลือกไม่ถูกเลยว่าจะกินอะไรดีในแต่ละมื้อแต่ละวันนะครับ แต่ในบางสถานการณ์ครับบางคนไม่รู้จะกินอะไรครับ ไม่ใช่เพราะว่ามีตัวเลือกเยอะนะครับ แต่เพราะว่าไม่มีอะไรให้กิน นะครับไม่มีอะไรให้กินเขาก็เลยแบบไม่รู้จะกินอะไรเพราะไม่มีอะไรให้กินนะครับไม่ใช่เพราะมีตัวเลือกเยอะนะครับ และเรื่องราวนี้ครับเห็นชัดๆเลยนะครับก็คือเรื่องราวของชนชาติอิสราเอลนะครับที่เดินทางระหกระเหินออกจากประเทศอียิปต์นะครับเข้าสู่ถิ่นทุรกันดารนะครับพระคัมภีร์บันทึกว่าพระเจ้าประทานของกินแปลกๆจากฟ้าให้กับประชากรเก็บกินนะครับสิ่งนี้ถูกเรียกว่ามานาซึ่งแปลว่านี่อะไร ไม่ว่า มันจะเป็นอะไรก็ตามแต่พระเจ้าทรงสัญญาจะประทานให้กับเขาทุกวันจนกระทั่งเขาสามารถมีชีวิตอยู่ในถิ่นทุรกันดารได้ถึง40ปี สิ่งที่เป็นเงื่อนไขในการรับมานามีเพียงความเชื่อว่าวันพรุ่งนี้จะมีมานากินต่อไปตามพระสัญญาเท่านั้น ยกเว้นวันก่อนวันสะบาโตครับพระเจ้าจะให้เพิ่มสำหรับเก็บไว้กินอีกวันหนึ่งซึ่งมานาจะไม่ตกเพราะเป็นวันบริสุทธิ์ ที่จะให้พวกเขาพักผ่อนและก็ใช้เวลากับพระองค์ อย่างที่เราเคยศึกษาใช่ไหมครับมานาตกมาวันต่อวัน วันนี้สำหรับกินวันนี้ถ้าเก็บไว้กินพรุ่งนี้มันจะบูดมันจะเสียนะครับ และนี่ก็เป็นสัญญาแก่เราทุกคนนะครับที่ไว้วางใจพระเจ้าด้วยเช่นเดียวกันว่าพระเจ้าจะทรงเลี้ยงดูเราอย่างเพียงพอและมีเหลือไว้พอเพียงสำหรับวันที่เราควรหยุดพักเพื่อเราจะได้พักสงบในพระเจ้าและไม่ต้องร้อนรนในการ กระวีกระวายว่าจะหาอะไรมาก็ตามมาใส่ท้องหรือมาเติมเต็มชีวิตของเรา แม้มีน้อยแต่มีพระเจ้านั่นก็มากเพียงพอแล้ว นี่ไม่ใช่ความปลอบใจครับแต่เป็นความจริงที่ตลอดซีรีส์นี้มีน้อยแต่ก็มีนะที่เรื่องราวพระคัมภีร์หลายๆตอนนี้ยืนยันกับเรา หากทุกท่านย้อนดูในชีวิตของเราเองนะครับหลายครั้งแล้วก็คุ้นเคยกับเหตุการณ์อะไรแบบนี้ไม่ต่างจากคนในพระคัมภีร์เลยเช่นเดียวกัน หลายครั้งมีคำพยานในคริสตจักรมากมายหรืออาจจะเป็นข้างนอกก็ได้นะครับนอกคริสตจักรก็ได้ที่เรามักจะได้ยินว่า ในยามวิกฤตมีเงินโอนลึกลับโอนมาให้หรือมีมื้ออาหารที่เราไม่คิดคาดฝันว่าจะได้กินก็ได้กิน การเลี้ยงดูของพระเจ้าจากเงินไม่กี่ร้อยแต่ว่ามีใช้ได้ทั้งเดือนหรือเรื่องราวอีกมากมายครับที่ยืนยันว่าพระเจ้าทรงเลี้ยงดูเราอย่างดีมากมายเพียงใดในชีวิตนี้ พระเจ้าทรงเลี้ยงดูเราผ่านความสามารถของเราแรงกายแรงใจหรือแม้แต่ในวันที่เราไม่มีแรงพอที่จะทำอะไรเลยพระองค์ก็ทรงห่วงใยเราเสมอ นี่ไม่ใช่เรื่องการตอบแทนเพราะเราทำอะไรให้กับพระองค์ ที่เป็นแบบนี้ไม่ใช่เพียงเพราะว่าพระองค์ทรงรักเราเท่านั้นแต่เพราะพระองค์ทรงสัตย์ซื่อและรักษาพระสัญญาที่มีไว้ให้โดยพระนามของพระองค์อย่างมั่นคงไม่เคยเปลี่ยน คุ้นเคยกันดีนะครับกับสดุดีบทที่ 23 ข้อ 1 ถึงข้อ 3 ที่กล่าวไว้ว่าพระเจ้าทรงเลี้ยงดูข้าพเจ้าดุจเลี้ยงแกะข้าพเจ้าจะไม่ขัดสนพระองค์กระทำให้ข้าพเจ้านอนลงที่ทุ่งหญ้าเขียวสดพระองค์ทรงนำข้าพเจ้าไปริมน้ำแดนสงบทรงฟื้นจิตวิญญาณของข้าพเจ้าพระองค์ทรงนำข้าพเจ้าไปในทางชอบธรรมเพราะเห็นแก่พระนามของพระองค์ สุดท้ายนี้ครับข้าพเจ้าอยากจะจบตรงด้วยประโยคที่ว่าไม่ว่าเรื่องอะไร แม้มีน้อยแต่มีพระเจ้านั่นก็มากเพียงพอแล้วแม้มีน้อยแต่มีพระเจ้านั่นก็มากเพียงพอแล้วขอพระเจ้าอวยพรกับทุกท่านครับสวัสดีครับ